แท่งกระเทียมของลิตาจะใส่ ติงดิงติงดิง สบายดีลิตาซาลาวใต้เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนแล้วก็สบายดีพี่น้องฟังลาวฮานำแล้วก็สบายดีพี่น้องฟังไทยฮานำเด้อแล้วก็สบายดีเบิดสุขุสุคนทั่วโลกด้วยเด้อแนงๆลิตามีผมซ้อมจูกมื้อนี้อึ๊บเอาไปแบบดังๆเลยเนาะมื้อนี้ลิตาสิมาตำหมากตองและลิตาจะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าตำตองมันจะใช้เวลาบ่โดน <laughs> ซึ่งลิตาจะตำใส่หมากพริกน้อยแล้วก็ใส่ ครีมแล้วก็ใส่ หมักเขือแล้วก็ใส่ผักขะแยงหน่อยหนึงเนาะ แล้วก็กระเทียม แท่งกระเทียมของลิตาจะใส่ ติงดิงติงดิงสี่เงี้ยมก็พอ ปึ๊บ ตำเลย พอกินมาตำตองพอ เสียบได้ กินเป็นเพื่อนคนนี้เขาพี่หมูกิน คอยเสียนั่นได้หุงเขาเมียนะคะกวดรักษาสิมาจะหน่อย พี่แม่น่ะมาเขาสมบัติ หนึ่งบาท จักสองขวดก็พอก็จะมาเรามา โอเคโอเค เรียบร้อยทุกคนตำหุ่นละเอียด <laughs> เดี๋ยวดิตาสมา ผักตรอง แต่กับเครือทำต่อก็เนาะ ตองนี้ตาจะเฮ็ดตอนใหญ่ๆโคลคลีไปเด็กแหละเนาะทุกคนบ่ต้องละเอียดนะออไลจะเกินปลาย เพราะว่า เจ้าของตามกินเองบ่ได้ตามมาสู่แขก <laughs> บางคนก็สิมากินตอนน้อยๆแต่ลิตามากินตอนใหญ่ๆลองตองลองแตง นี่ ตองนี้ลิตา เป็นอิหยังพอ ข้อไผ่ไข่ เป็นหยังคือไข่ ไปให้หมอเบิ่งติเฮ้ย เออนะเขายังอยู่ห่าง เย่งเนาะทุกคนเออติตาตัวติตาก็สิเย่งเอาจังซี่ นี่ ลิตาบ่ถึงลิตา <laughs> เย่งเอา บ่ถึงโคก นี่ ก็จะเย่งขึ้นจังซี่เลย สุดแข้งสุดขา อ้ายดุ เกือบตกน้ำหมักตอกแสบๆของข้าพเจ้านี่ เรียบเรียบร้อยผักอีกหน่อยนึงฟรีเบิดเลยแบบนี้ หมักตรองหมักตรองแต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องพังไทยเฮาจะเอิ้นหมากอีหยังเอิ้นหมากตองกันบ่หรือว่าเอิ้นจั่งเด้อจั่งใด หมากอีหยัง นี่ วิธีการผักของลิตา เราผักแบบรวดเร็วทันใจ ทันมักกะใจ <laughs> ตำคายนี่ก็ได้ได้ครบอยู่ได้เด้อทุกคนเอ๋ย รึบรับรึบรับ นี่ มาต่อที่ผักมะเขือ จะจะผักไว้ไว้เฮ็ดไว้ไว้ เพื่อเป็นการหมดสาเวลาหรือว่าเสียเวลา นี่ ไปดูเพีย เปลี่ยนใหม่ใหม่นะทุกคนเอ้ยใหม่เบิร์ดเมื่อกี้นี่ อืม ทุกคนที่ตาก็สิว่าใส่เป็นหน่วยอีกจักหน่อยหนึงเนาะรู้สึกว่ามันบ่นัวพอดี คือเฮ็ดของกินมันบ่นัวมันก็บ่แซ่บ เป็นแบบขาดรสชาติจะได้จังหนึ่ง อ่ะหยวกอีกหน่อยหนึง น้ำลายได้ตกๆหน่อยหนึง แซ่บน้ำลายแตกน้ำลายไหลเด้อ นี่ ตาเจียบไปใส่จานเลย อ่า ทำโต๊ะห้องลิตา อืมมีกระปูใส่เห็นคักด้วยนี่ โอ๊ยเจ็บขาตา กดลงเลย เรียบร้อย เขาก็จะเตรียมไปกินนะทุกคน แต่สมัยสนึงลิตาก็จะอึ๊บเบิกไม้ แล้วก็จะใส่ ขะแยงเลยเนาะนี่ ปกติเขามีหอยเขาใส่หอยแห้งเสียเลย ตามสุดในลิตาสิบ่ใส่อันนั้นได้ เอ่อ บ่ใส่เปียงนัวได้เนาะ สิดองผ่อนๆเปียงนัวดง กินเปียงนัวหลายผมโดนไหมรู้สึกว่า แต่ก็ขาดบ่ได้ อืมสุดยอด นัวไปใส่กันเลยเนาะลิตาจะกินผู้เดียวปะวะ บ่มีใครมากินน้ำสม มาซิมเลย อืม อืม สม สมในใจ กินได้คนเสียบนี่ทุกคนเอ้ย อืม มันจะต้องเรียก มันจะตัดสม มันจะไม่สมแห้ง อืม คิดจับแบบ อืม เผ็ด โอเคทุกคนที่ต่างกันจะขอจบคลิปเพียงสมีเด้อขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเราคลิปหน้าพอกันไหมจะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิตาได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย